ตองเรื่องเล่าหน้าสดวันนี้ต้องมีเรื่องของ FC มาเล่าให้ฟังค่ะ <laughs> สำหรับตอง FC เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะที่คนคนนึงบอกว่าพี่ผมเป็น FC พี่นะตองก็ขอบคุณน้องๆมากแล้วผมตองก็ดีใจมากนะครับแล้วมันมี FC อยู่คนนึงเนาะคือรู้จักตองเสร็จก็มารู้จักแฟนตองใช่ไหมแล้วจู่ๆก็ inbox เข้ามาใน Facebook แฟนตองว่าพี่ครับตอนนี้แบตเตอรี่ผมจะหมดอ่ะผมขอไปชาร์จแบตที่ห้องพี่หน่อยได้ป่ะโอ้โหอ่ะเรื่องเรื่องเป็นไงเล่าสิเรื่องเป็นไง
ก็น้องเขาอยู่แฟชั่นไอแลนด์น้องก็บอกว่า เออพี่เท่ แบตหมดอ่ะเออมาขอชาร์จหน่อย
ที่
ที่รังสิตคือไกลไปปะ
โอ้โห น้องน้องอุตสาหะน้องอุตสาหะวิริยะจิตตวิมังสามาค่ะมาครบเลยจริงๆนะคะเดินทางจะมาชาร์จแบตจะมาเสียบแบตหรือจะมาเสียบอะไรคะ <laughs> นะตองก็เลยถามน้องตองก็เลยสกัดดาวรุ่งเลยค่ะเข้าไปคุยว่าเอ๊ะหมายความว่ายังไงอะไรอย่างงี้เนาะเขาบอกว่าแค่แบบแบตหมดนะพี่ก็เลยแบบว่าอยากให้แบบช่วยเหลือเรื่องเรื่องขอเสียบแบตแค่นั้นเองนะคะ ตองฟังไงก็ทำไมทำแม่งอยู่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 จริงๆอะค่ะก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าข้างหน้าจะมาเสียบแฟนพี่มาเสียบพี่ดีกว่าพี่พี่ยอมค่ะพี่ยอมพี่ยอมเสียสละใช่ไหม
ค่ะสบายค่ะ
<laughs> นะก็เป็นเรื่องขำๆเรื่องหนึ่งนะคะตองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเขาตองไว้ใจแฟนตองมั้งเอ้ยใช่ไหม
ค่ะน้องไว้ใจกัน
ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้แล้วก็อย่าสงสัยนะครับว่าใครเป็นรุกใครเป็นรับเรื่องอย่างนี้เราคุยกันหน้างานค่ะบ๊ายบายไปค่ะเร็ว
ว่า
<laughs>